กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ อาณาจักรริมแม่น้ำใหญ่ มีพญานาคผู้หนึ่งนามว่า นาคราจา ผู้ปกครองอาณาจักรใต้น้ำ เขาเป็นที่รู้จักกันในหมู่มนุษย์ว่าเป็นพญานาคผู้โหดร้าย ชาวบ้านต่างหวาดกลัวและกล่าวขานถึงพลังอันมหาศาลของเขาที่สามารถทำให้แม่น้ำท่วมท้นล้นฝั่ง หรือเรียกพายุฝนฟ้าคะนองมาเพื่อทำลายไร่นาและหมู่บ้านได้ในชั่วพริบตา ผู้คนจึงมักบูชาพญานาคด้วยของบูชา เพื่อป้องกันความโกรธของนาคราจา แม้นาคราจาจะขึ้นชื่อว่าโหดร้าย แต่แท้จริงแล้วเขาเป็นผู้ที่มีจิตใจเมตตา เพียงแต่การแสดงออกของเขามักจะทำให้ผู้คนเข้าใจผิด ครั้งหนึ่งมีชาวบ้านจากหมู่บ้านเล็กๆ ที่ริมฝั่งแม่น้ำชื่อว่า บ้านสำราญ ได้มาขอความช่วยเหลือจากนาคราชาในยามที่หมู่บ้านกำลังประสบภัยแล้งรุนแรง ฝนไม่ตกมาหลายเดือน ทำให้ผลผลิตเสียหายและคนในหมู่บ้านเริ่มขาดแคลนอาหาร เมื่อได้รับคำขอ นาคราชาแสดงตนด้วยความโกรธ เขาเรียกพายุฝนและลมแรงมา พวกชาวบ้านต่างตื่นตกใจ คิดว่านาคราชจะไม่พอใจและต้องการทำลายหมู่บ้าน แต่แท้จริงแล้ว พายุที่เขาสร้างขึ้นนั้นเป็นการนำฝนมาสู่ผืนแผ่นดินที่แห้งแล้งและทำให้แม่น้ำกลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง ฝนที่ตกต่อเนื่องหลายวันทำให้ทุ่งนาที่เคยแห้งแล้งกลับมาเขียวขจีและมีน้ำใช้สำหรับการเพาะปลูก ชาวบ้านจึงตระหนักว่าพญานาคไม่ได้โหดร้ายอย่างที่คิด ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ชาวบ้านเริ่มเปลี่ยนทัศนคติต่อพญานาค พวกเขารู้ว่าความโกรธของนาคราชานั้นเป็นเพียงภาพลวงตา แท้จริงแล้วเขาเป็นผู้ปกปักรักษาแม่น้ำและแผ่นดิน พวกเขาจึงบูชานาคราตาด้วยความเคารพและขอบคุณสำหรับความเมตตาที่ช่วยเหลือพวกเขายามยากลำบาก และนาคราจาก็ยังคงดูแลอาณาจักรของเขาใต้แม่น้ำต่อไป ด้วยความเงียบสงบและเต็มไปด้วยความเมตตาในแบบของเขาเอง หลังจากเหตุการณ์ที่หมู่บ้านสำราญได้รับความช่วยเหลือจากนาคราชา ชื่อเสียงของเขาก็แพร่กระจายไปยังหมู่บ้านอื่นๆ ริมฝั่งแม่น้ำ บางคนเริ่มเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพลังอันลึกลับของพญานาค และมีชาวบ้านจากหมู่บ้านใกล้เคียงพยายามเดินทางมาขอความช่วยเหลือเมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ไม่ว่าจะเป็นภัยแล้ง น้ำท่วม หรือโรคระบาด แต่ทุกครั้งที่นาคราตาแสดงตน เขาก็มักจะทำให้ผู้คนเข้าใจผิดด้วยการสร้างภาพลักษณ์ที่น่ากลัว เมื่อเขาต้องการจะช่วยผู้คนที่ถูกโรคระบาดร้ายแรงคุกคาม เขาก็เรียกสายหมอกหนามาปกคลุมหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างคิดว่าเขากำลังจะนำภัยพิบัติมาอีกครั้ง แต่จริงๆ แล้วหมอกนั้นมีพลังรักษาและขับไล่โรคร้ายให้หายไปภายในไม่กี่วัน นาคราตาเริ่มสงสัยว่าทำไมทุกครั้งที่เขาพยายามช่วยเหลือ ผู้คนกลับหวาดกลัวเขามากขึ้น แม้ว่าผลลัพธ์จะเป็นสิ่งดี แต่ระหว่างทางนั้นกลับเต็มไปด้วยความเข้าใจผิด นาคราชาจึงตัดสินใจแปลงกายเป็นมนุษย์และขึ้นมาจากแม่น้ำเพื่อเดินทางไปยังหมู่บ้านต่างๆ เพื่อดูวิถีชีวิตของมนุษย์และพยายามเข้าใจความคิดของพวกเขา เมื่ออยู่ในร่างมนุษย์ นาคราจาพบว่ามนุษย์นั้นเต็มไปด้วยความกลัวต่อสิ่งที่ไม่รู้หรือสิ่งที่พวกเขาไม่สามารถควบคุมได้ พวกเขากลัวทั้งภัยพิบัติและพลังลึกลับของธรรมชาติ แต่ในขณะเดียวกัน พวกเขาก็แสวงหาการปกป้องและความเมตตาจากสิ่งเหล่านี้ นาคราจาเริ่มเข้าใจว่าการกระทำที่เต็มไปด้วยความโกรธและพลังมหาศาลของเขาทำให้ผู้คนหวาดกลัว แม้เจตนาของเขาจะเป็นไปเพื่อช่วยเหลือก็ตาม ด้วยความเข้าใจใหม่นี้ นาคราชาจึงเลือกที่จะเปลี่ยนวิธีการช่วยเหลือ เขาเริ่มสื่อสารกับชาวบ้านโดยตรงในรูปแบบที่เป็นมิตรและเข้าใจง่าย แทนที่จะใช้พลังอันยิ่งใหญ่เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลง เขาเลือกที่จะนำฝนอย่างเบากลาง หรือส่งลมเย็นมาเพื่อลดความร้อน ชาวบ้านจึงคอยกลาง เข้าใจและรู้ว่าพญานาคเป็นผู้ที่ปกป้องพวกเขามาโดยตลอด จากวันนั้นเป็นต้นมา นาคราจากลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความเมตตาและปัญญา ผู้คนต่างบูชาเขาด้วยความเคารพและขอบคุณ เขาไม่ใช่เพียงพญานาคผู้โหดร้ายอีกต่อไป แต่เป็นผู้พิทักษ์แห่งสายน้ำที่คอยดูแลมนุษย์และธรรมชาติอย่างถ่อมตน หลายปีผ่านไป ชื่อเสียงของนาคราจาผู้เมตตาก็แผ่ขยายไปไกล ชาวบ้านจากหมู่บ้านต่างๆ ต่างเชื่อถือและขอพรจากเขา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเกษตร การเดินทางทางน้ำ หรือการรักษาผู้ป่วย ทุกคนต่างมองเห็นว่านาคราจาเป็นผู้ที่คอยช่วยเหลือและปกปักรักษาพวกเขา วันหนึ่ง มีเด็กสาวคนหนึ่งนามว่า มาลิน จากหมู่บ้านเล็กๆ ริมแม่น้ำ กำพร้าพ่อแม่และอาศัยอยู่กับยายผู้ชรา มาลินเป็นเด็กที่ฉลาดและมีน้ำใจ เธอเคยได้ยินเรื่องราวของนาคราจาผู้เมตตามาตั้งแต่ยังเด็ก วันหนึ่งยายของเธอป่วยหนัก และไม่มีหมอหรือสมุนไพรใดที่สามารถรักษาได้ มาลินจึงตัดสินใจเดินทางไปยังแม่น้ำใหญ่เพื่อตามหานาคราชาและขอความช่วยเหลือ เมื่อมาลินมาถึงริมแม่น้ำ เธอร้องขอความช่วยเหลือจากพญานาค นาคราชาซึ่งอยู่ใต้น้ำได้ยินเสียงเธอ แต่เนื่องจากรู้ว่ามาลินเป็นเพียงเด็กสาวธรรมดา เขาจึงไม่อยากให้เธอต้องเสี่ยงภัย เขาจึงแปลงกายเป็นชายชราคนหนึ่งและขึ้นมาพบกับมาลิน ลูกสาวเอ๋ย ทำไมเจ้าถึงมาหาพระยานาคด้วยตัวคนเดียวล่ะ ชายชราถาม ข้ามาที่นี่เพราะต้องการขอความช่วยเหลือจากท่านนาคราจา ยายของข้าป่วยหนัก และข้าไม่รู้จะทำอย่างไรมาลินตอบอย่างหนักแน่น ชายชรายิ้มและบอกกับมาลินว่านาคราจานั้นไม่ใช่ผู้ที่เจ้าต้องหวาดกลัว เขาเป็นผู้ปกป้องพวกเรา แต่บางครั้งผู้คนก็มองไม่เห็นความเมตตาของเขาอย่างแท้จริง จากนั้นชายชราแปลงร่างกลับเป็นนาคราชาในทันที มาลินตกตะลึง แต่เธอไม่ได้หวาดกลัว นาคราจามองเด็กสาวด้วยความเอ็นดูและกล่าวว่าเจ้ามีความกล้าหาญและความรักที่บริสุทธิ์ ข้าจะช่วยยายของเจ้า นาคราจานำมาลินลงสู่แม่น้ำไปยังอาณาจักรใต้น้ำที่สวยงาม ที่นั่นมีดอกไม้และสมุนไพรวิเศษที่สามารถรักษาโรคทุกชนิดได้ นาคราจามอบสมุนไพรให้มาลิน พร้อมแนะนำวิธีใช้ มาลินนำสมุนไพรกลับมารักษายายของเธอ ยายหายป่วยอย่างรวดเร็ว และชาวบ้านต่างดีใจที่เห็นปาฏิหาริย์นี้ มาลินจึงกลายเป็นคนที่ชาวบ้านยกย่อง และเธอเล่าถึงความเมตตาของนาคราชาให้ทุกคนฟัง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา นาคราชาและมาลินก็กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความร่วมมือระหว่างธรรมชาติและมนุษย์ ทุกคนต่างเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับธรรมชาติด้วยความเคารพและเข้าใจ และนาคราชาก็ยังคงปกปักรักษาแม่น้ำและหมู่บ้านเหล่านั้นต่อไปด้วยความเงียบสงบ หลังจากที่มาลินได้รับการยกย่องจากชาวบ้าน ชื่อเสียงของเธอในฐานะผู้ที่ได้รับพรจากนาคราชาก็แพร่กระจายไปไกล ผู้คนจากหมู่บ้านอื่นๆ ต่างเดินทางมาเพื่อขอคำปรึกษาจากมาลินเกี่ยวกับวิธีการใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับธรรมชาติ และการขอพรจากพญานาคอย่างถูกต้อง มาลินไม่เคยเก็บความรู้และประสบการณ์เหล่านี้ไว้คนเดียว เธอแบ่งปันความรู้ให้กับทุกคนด้วยจิตใจที่เปิดกว้างและเมตตา อย่างไรก็ตาม ในอีกหมู่บ้านหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลนัก มีชายหนุ่มผู้หนึ่งชื่อว่า ทศพล เขาเป็นคนที่ทะเยอทะยานและไม่เชื่อในเรื่องปาฏิหาริย์ เขามองว่าการพึ่งพานาคราชาและสิ่งลี้ลับเป็นเรื่องงมงาย เขาตัดสินใจเดินทางไปยังหมู่บ้านของมาลิน เพื่อท้าทายความเชื่อเหล่านั้น เมื่อทศพลมาถึง เขาเห็นความเคารพของชาวบ้านต่อมาลินและพญานาค เขารู้สึกว่าเรื่องราวเหล่านี้ถูกแต่งขึ้นเพื่อควบคุมผู้คน จึงกล่าวหาอย่างเปิดเผยว่ามาลินโกหกและสร้างเรื่องเพื่อหาผลประโยชน์ มาลินไม่ได้โกรธหรือหวั่นไหว แต่เธอตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่สงบว่า ข้าไม่ได้ต้องการพิสูจน์อะไร ความจริงอยู่ที่การกระทำและผลลัพธ์ หากท่านไม่เชื่อในพญานาค ก็ไม่เป็นไร แต่ข้าเชื่อว่าเขาคือผู้ปกปักรักษา และข้าก็พร้อมจะช่วยเหลือท่าน หากท่านต้องการความช่วยเหลือในวันหนึ่ง ทศพลไม่สนใจและเดินจากไปด้วยความเย่อหยิ่ง เขาตัดสินใจเดินทางไปยังแม่น้ำเพื่อลองท้าทายอำนาจของพญานาคด้วยตนเอง เขาเริ่มทำพิธีกรรมเรียกนาคราชาด้วยการล้อเลียนและดูหมิ่น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับเป็นคลื่นลมแรงที่ก่อตัวขึ้นรอบตัวเขา ทศพลเริ่มหวาดกลัว เขาไม่คาดคิดว่าพลังของพญานาคจะมีอยู่จริง นาคราชอาปรากฏตัวขึ้นจากสายน้ำในร่างอันยิ่งใหญ่ พร้อมกล่าวว่าทศพล เจ้าท้าทายข้า แต่ข้ามิได้โกรธแค้น สิ่งที่เจ้ากระทำเป็นเพียงเพราะเจ้ามองไม่เห็นความจริง หากเจ้ายอมรับความผิดพลาดและเรียนรู้จากมัน ข้าพร้อมจะให้โอกาสเจ้า ทศพลตกใจและสำนึกผิด เขาคุกเข่าลงและขออภัยต่อนาคราชา เขารู้สึกถึงความเมตตาและความยิ่งใหญ่ของพญานาคที่ไม่ได้ทำลายเขา แต่กลับมอบโอกาสให้เขาเรียนรู้จากความผิดพลาด นาคราจามอบพรให้ทศพลมีชีวิตที่สงบสุขและเข้าใจธรรมชาติยิ่งขึ้น หลังจากเหตุการณ์นี้ ทศพลกลับมาเป็นคนใหม่ เขาเปลี่ยนจากชายหนุ่มผู้เย่อหยิ่งกลายเป็นผู้ที่เคารพธรรมชาติและเรียนรู้จากความผิดพลาด เขาเริ่มร่วมมือกับมาลินในการเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติอย่างเคารพ เรื่องราวของนาคราจา มาลิน และทศพลกลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานกันต่อมา ผู้คนต่างตระหนักถึงพลังแห่งธรรมชาติและความเมตตาของนาคราจา และทุกคนก็เรียนรู้ว่าความเชื่อและความเข้าใจไม่ได้มาจากการท้าทายหรือหวาดกลัว แต่มาจากการเปิดใจเรียนรู้และยอมรับความเป็นจริงที่อยู่รอบตัว หลายปีผ่านไป เรื่องราวของมาลิน ทศพล และนาคราจาก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมและตำนานประจำถิ่น ผู้คนในหมู่บ้านต่างเติบโตขึ้นมาพร้อมกับการเคารพและบูชาธรรมชาติ พวกเขาเชื่อในความสมดุลระหว่างมนุษย์และสิ่งที่อยู่เหนือความเข้าใจธรรมดา ไม่เพียงแต่ที่ริมฝั่งแม่น้ำนี้ แต่ตำนานของนาคราจาผู้เมตตาได้แผ่กระจายไปยังดินแดนอื่นๆ อีกมากมาย มาลินซึ่งเคยเป็นเพียงเด็กสาวตัวน้อยในหมู่บ้านเล็กๆ ได้กลายเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นที่เคารพของชาวบ้านและหมู่บ้านใกล้เคียง เธอไม่เพียงแต่เป็นผู้ที่นำความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรและการรักษามาสู่ชาวบ้าน แต่ยังเป็นผู้นำในการจัดการน้ำและการทำเกษตรที่ยั่งยืนเพื่อให้สอดคล้องกับธรรมชาติ สิ่งนี้ทำให้หมู่บ้านของเธอเป็นที่รู้จักในฐานะหมู่บ้านตัวอย่างของการอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างเป็นมิตร ทศพลเองได้กลายเป็นบุคคลสำคัญที่คอยช่วยเหลือหมู่บ้านในการประสานงานกับหมู่บ้านอื่นๆ เขาใช้บทเรียนที่ได้รับจากนาคราชาและความสำนึกผิดของเขาในการสอนให้คนอื่นๆ ได้เห็นว่าการท้าทายธรรมชาติหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยความอวดดีนั้นนำพาแต่ความเสียหาย การสำนึกผิดและการเรียนรู้จากความผิดพลาดเป็นทางออกที่ดีที่สุดในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นในโลกใบนี้ แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน แต่นาคราจายังคงเฝ้าดูแลแม่น้ำและหมู่บ้านเหล่านั้นอย่างเงียบสงบ แม้จะไม่ปรากฏตัวให้เห็นบ่อยครั้ง แต่เขายังคงคอยปกป้องและช่วยเหลือเมื่อมีความจำเป็น เรื่องราวของเขาถูกเล่าขานจากรุ่นสู่รุ่น สอนให้ทุกคนเรียนรู้ว่าความเมตตาและพลังแห่งธรรมชาติอยู่รอบตัวเราเสมอ หากเราเปิดใจรับมัน และแล้วอาณาจักรริมแม่น้ำก็ยังคงอยู่ในความสงบและเจริญรุ่งเรือง ด้วยความเคารพและการใช้ชีวิตที่อยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างสมดุล เรื่องราวของพญานาคที่เคยถูกเข้าใจผิดว่าโหดร้าย กลายเป็นตำนานที่เตือนใจผู้คนให้มองลึกลงไปในสิ่งที่เห็น และเชื่อมั่นในความเมตตาที่แท้จริง หลายปีผ่านไป เรื่องราวของพระยานาคผู้เมตตายังคงถูกเล่าขานและเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผู้คนในหมู่บ้านริมฝั่งแม่น้ำ เด็กๆเติบโตขึ้นพร้อมกับการฟังตำนานเกี่ยวกับนาคราจาและการกระทำของเขาที่ช่วยเหลือมนุษย์อย่างเงียบกลาง ทุกครั้งที่หมู่บ้านประสบกับภัยธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วม หรือภัยแล้ง พวกเขาจะมองไปที่แม่น้ำด้วยความศรัทธาในพลังอันยิ่งใหญ่ของนาคราจา ซึ่งเชื่อกันว่าจะมาช่วยเหลือในยามจำเป็น วันหนึ่ง เกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่ไม่เคยมีมาก่อน แม่น้ำที่เคยสงบสุขเกิดน้ำหลากอย่างฉับพลัน พายุฝนกระหน่ำติดต่อกันเป็นเวลาหลายวัน จนน้ำท่วมบ้านเรือนและทุ่งนา ชาวบ้านหวาดกลัวและไม่รู้จะทำอย่างไร หลายคนเริ่มตั้งคำถามว่าทำไมนาคราชา ผู้ที่เคยช่วยเหลือพวกเขาเสมอมา ถึงไม่ปรากฏตัวเพื่อหยุดยั้งภัยพิบัติในครั้งนี้ มาลินซึ่งตอนนี้ได้กลายเป็นผู้นำของหมู่บ้าน พยายามสงบสติอารมณ์ของชาวบ้าน เธอรู้ดีว่านาคราชาไม่เคยละเลยในการช่วยเหลือผู้คน และภัยพิบัตินี้อาจเป็นบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ มาลินจึงตัดสินใจเดินทางไปยังริมฝั่งแม่น้ำอีกครั้ง พร้อมกับของบูชาและคำสวดอธิษฐาน เธอเฝ้ารออยู่ที่ริมแม่น้ำเป็นเวลาหลายชั่วโมง ท่ามกลางสายฝนที่ตกไม่หยุด ในที่สุด นาคราชาก็ปรากฏตัวขึ้นจากสายน้ำ แต่ครั้งนี้เขาดูเศร้าหมองและอ่อนล้า เขามองมาลินและกล่าวว่าภัยพิบัติครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากข้า แต่มาจากการที่มนุษย์ละเลยธรรมชาติและทำลายสิ่งที่ข้าเฝ้ารักษามาหลายปี แม่น้ำที่ข้าเคยดูแลนั้นถูกทำลายไปด้วยความโลภและการไม่รู้คุณค่าของธรรมชาติของมนุษย์ ข้าไม่สามารถหยุดยั้งได้ทั้งหมด แต่ข้าจะพยายามช่วยเท่าที่ทำได้ มาลินฟังคำพูดของนาคราดาด้วยความสำนึกผิด เธอตระหนักถึงการกระทำของมนุษย์ที่ทำให้ธรรมชาติเสียหาย เธอจึงกลับไปบอกชาวบ้านว่า ทุกคนต้องร่วมมือกันฟื้นฟูแม่น้ำและธรรมชาติที่พวกเขาทำลายไป การฟื้นฟูไม่ได้เป็นเพียงหน้าที่ของนาคราชาเท่านั้น แต่เป็นหน้าที่ของมนุษย์ที่ต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่พวกเขาทำ ชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจปลูกป่า สร้างเขื่อนกันน้ำขนาดเล็ก และเปลี่ยนวิถีชีวิตให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น พวกเขาเรียนรู้ที่จะรักษาสมดุลของธรรมชาติและอยู่ร่วมกับมันอย่างเคารพ ในเวลาไม่นาน แม่น้ำกลับมาใสสะอาดอีกครั้ง และน้ำท่วมก็ลดลง นาคราจาเห็นถึงความพยายามของมนุษย์และยิ้มอย่างพอใจ แม้เขาจะเป็นผู้ที่มีพลังอันยิ่งใหญ่ แต่เขารู้ว่าอนาคตของธรรมชาตินั้นอยู่ในมือของมนุษย์เช่นกัน หากมนุษย์เรียนรู้ที่จะรักและดูแลธรรมชาติ พลังของพญานาคและธรรมชาติก็จะยังคงคุ้มครองพวกเขาตลอดไป ตำนานนี้สอนให้ผู้คนรู้ว่า การพึ่งพาพลังของธรรมชาตินั้นไม่เพียงพอ มนุษย์ต้องมีส่วนร่วมในการรักษาและปกป้องธรรมชาติ เพื่อให้พวกเขาและลูกหลานได้อยู่ร่วมกันอย่างสมดุลและสันติ หลังจากเหตุการณ์ที่ชาวบ้านได้ร่วมแรงร่วมใจกันฟื้นฟูธรรมชาติ แม่น้ำกลับมาใสสะอาดและทุ่งนาก็อุดมสมบูรณ์อีกครั้ง ชีวิตของผู้คนในหมู่บ้านริมน้ำก็กลับสู่ความสงบสุข และความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติก็แน่นแฟ้นขึ้นกว่าเดิม ผู้คนต่างเข้าใจแล้วว่า ไม่ใช่เพียงแต่จะพึ่งพาพลังจากนาคราชาเท่านั้น แต่พวกเขายังต้องรับผิดชอบในการดูแลโลกใบนี้ด้วยตนเอง มาลินกลายเป็นผู้นำที่ได้รับการยกย่อง ไม่เพียงเพราะเธอเป็นผู้สื่อสารกับนาคราดา แต่เพราะความรู้และความเข้าใจลึกซึ้งของเธอเกี่ยวกับธรรมชาติและการอยู่ร่วมกันอย่างสมดุล ทศพลซึ่งเคยหลงผิดและท้าทายพลังของธรรมชาติ ก็มาร่วมมือกับมาลินในการสอนชาวบ้านรุ่นต่อกลาง ไปถึงคุณค่าของการดูแลและเคารพสิ่งแวดล้อม วันหนึ่ง มาลินกลับไปยังริมฝั่งแม่น้ำอีกครั้งเพื่อขอบคุณนาคราชาสำหรับทุกสิ่งที่เขาได้ทำ นาคราชาปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้มาในรูปลักษณ์ที่น่ากลัว หากแต่ปรากฏในรูปของงูขนาดเล็กที่ส่องประกายระยิบระยับ เจ้าทำได้ดี มาลินนาคราชากล่าวด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลข้าไม่ต้องการอำนาจหรือความหวาดกลัวจากผู้คน ข้าต้องการเพียงให้มนุษย์เห็นค่าของธรรมชาติ และเจ้าได้ช่วยให้พวกเขาเห็นมันแล้ว ข้าจะเฝ้ามองจากใต้พื้นน้ำ แต่เจ้าทั้งหลายจะเป็นผู้ดูแลผืนดินนี้ต่อไป มาลินยิ้มและกล่าวขอบคุณ ก่อนที่นาคราจาจะหายลับไปใต้สายน้ำอย่างสงบ ชาวบ้านยังคงบูชานาคราตาด้วยความเคารพ แต่พวกเขาเรียนรู้ที่จะไม่พึ่งพาปาฏิหาริย์หรือพลังลี้ลับเพียงอย่างเดียว หากแต่ร่วมมือกันเพื่อปกป้องธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่พวกเขารัก และนับจากนั้นเป็นต้นมา หมู่บ้านริมฝั่งแม่น้ำก็เจริญรุ่งเรืองอย่างสงบสุข ตำนานของพญานาคผู้เมตตาและผู้คนที่เรียนรู้จากธรรมชาติยังคงถูกเล่าขานจากรุ่นสู่รุ่น เตือนใจทุกคนว่า ความสมดุลและความรักในธรรมชาติคือกุญแจสำคัญสู่การมีชีวิตที่ยั่งยืนและสงบสุข จบ